นี่ครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยครับ หลังพักเที่ยงอ๋อยังไม่หลัง นะ รถก็หอมสาย power แตกครับ ไปแล้วครับสงสัยจะหิวข้าวแรงครับไม่ฟังใครเลยครับไปแล้วครับนะ <laughs> นี่ครับ ขับรถดำก็อย่างนี้เลยครับแซะแท็กโอ้ <laughs> แซะกระบะครับแต่ขับไม่โคจะแซะแท็ก <laughs> นี่ครับ ไปแล้วครับ เราจะตามไปเรื่อยๆว่าเขาจะไปกินข้าวที่ไหนกันครับแต่สอแสบไม่ได้ไปด้วยแล้วครับ เขาไปผมก็กลับบ้านนะครับ ก็ไม่ได้มาดูตอนทำงานก็มาดูตอนจอดก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาหาเล่นรถเขาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ <laughs> มาเล่นรถเขาอีกแล้ว สบายกว่าเขาก็คือช่างเขียวนี่แหละครับสามตักแล้วก็วิ่งแล้วก็มา อยู่นิ่งๆที่บนเปลนะครับ นี่ครับ
แค่นี้ผมก็จะเอาตัว
ฮะ
ไม่รอดแล้ว
โอ้เอาตัวไม่รอดแล้วไปกินข้าวที่ไหนครับนี่
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย อ๋อตุงไปแล้วเดี๋ยว รอรับกินที่เจออยู่ตรงนี้เองครับไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูคัน power แตกหน่อยครับ อ้าวถอดไปแล้ว คันแดงนะครับ power แตก ถอดไปแล้วมั้งครับ ไหนเนาะ โอ้ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ถอดไปแล้วครับ อ๋อรู้สึกว่าจะหายคันเหลืองไปคันหนึ่งครับ ออกไปแล้วครับ หากินข้าว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับ สวัสดีครับ